เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง จัดการเวลาของตัวเองยังไงคะ
จัดการไม่ได้ค่ะ <laughs> คือจริงๆเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่จัดการยากมาก เพราะว่าเราอะทำหลายอย่างจริงๆ แล้วทีมงานเราอะเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องให้เครดิตทีมงานเลยว่าเขาอะทำงานดีจริงๆ แล้วก็เราอะขายของอีกบริษัทหนึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ สามสี่ ปีแล้ว แต่เรายังไม่เคยจับสินค้าเองสักชิ้นเลยทุกคน ก็คือมันเป็นการที่เราอะเอาระบบเข้ามาครอบร้านค้าที่เราอะค่ะ บริหารจัดการหรือว่าขายอยู่ในปัจจุบัน มันจะทำให้เราอะสามารถไปจัดการงานที่มากกว่าเดิมได้ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ขยายกิจการได้แบบ non stop อะทุกคน คือตอนเนี้ยแพลตฟอร์มที่สุยขายอยู่ ถ้าสมมติเป็น Double Date อย่างเงี้ยสุยมีแพ็คสินค้าวันหนึ่งอะแค่ร้านสุยร้านเดียวนะคะ น่าจะมีเป็นพันออเดอร์อะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าถามเรื่องการจัดการเวลาสุยว่ามันยาก แต่ถ้าจัดการร้านค้าเราให้เป็นระบบอะแนะนำเลยค่ะ Carry Fulfillment